ตอนนี้ผม <laughs> น้ำตกอยู่นู่น 200 เมตร ชื่อว่า นี่ครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับช่องของผม The Backpacker สายลุยนอนเต็นท์ ช่องที่จะพาทุกคนไปเที่ยวแบบใกล้ชิดธรรมชาติในรูปแบบนอนเต็นท์
หลังจากที่ไม่ได้เดินทางมาประมาณ 7 เดือนกว่า วันนี้สถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้ว รถ บขส. ร้านอาหาร ลานกางเต็นท์เปิดบริการแล้ว และเป้าหมายของผมในทริปนี้คือจังหวัดภูเก็ต
7 ชั่วโมงกว่าๆนั่งหลับหลับตื่นตื่นบนรถตลอดทั้งคืน ตี 5กว่าๆรถก็พาผมมาถึงบกส.จังหวัดภูเก็ต
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนเส้นทางที่จะไป หาดในหานแหลมกระทิง แหลมพรหมเทพ วันนี้จะไปแคมปิ้งกางเต็นท์กันที่ใบยางแคมปิ้ง ซึ่งเป็นจุดกางเต็นท์แห่งใหม่ หลังจากที่ไม่ได้เดินทางมาประมาณ 7 เดือนกว่า ก็ วันนี้ก็เดินทางแล้วครับ ถ้าใครเปิดมาดูใหม่ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆ ตอนนี้ กำลังจะขับ ลงอุโมงค์ครับ อุโมงค์จุดนี้เป็นอุโมงค์ใหม่ของจังหวัดภูเก็ต อุโมงค์ ทางลอด5แยกฉลอง ทางลอด5แยกฉลองครับ ภูเก็ตมีการสร้างอุโมงค์ เมื่อปีที่ผ่านมาก็ประมาณ 3-4 อุโมงค์ครับ จุดนี้ก็เป็น อุโมงค์แห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ต ระยะทางก็ ไม่น่าจะถึง1 กิโลครับ แวะกินข้าวครับ แวะกินข้าว ไปเดินทางกันต่อ ตอนนี้ผม เดินไปที่ แหลมกระทิง ก่อนจะขึ้น ใบยางแคมปิ้งตอนนี้ยังมีเวลา วันนี้จะไป เก็บบรรยากาศที่แหลมกระทิง <laughs> น้ำตก เจอน้ำตก ที่จะไป แหลมกระทิง โอ้แหลมกระทิงอยู่นู่น เห็นลิบๆ เส้นทางไป แหลมกระทิง ต้องเดินประมาณสัก เกิน2 กิโลแล้วคิดว่า แหลมกระทิงอยู่นู่น แหลมกระทิง แหลมกระทิง นี่ครับ บ้านกระทิง ไปกัน นี่ครับ บ้านกระทิง เป็นที่มาของแหลมกระทิง ก็คือ ตรงปลายแหลมตรงนู้น จะเป็นแหลมที่เป็นภูเขาหญ้า เขาก็เรียก แหลมตรงนู้นว่า แหลมกระทิง นี่ครับ เส้นทาง ไปยัง แหลมกระทิง ต้องเดินลัดเลาะ โขดหิน ริมหาดแบบนี้ใครจะมาแหลมกระทิง แนะนำว่า ให้ใส่รองเท้าที่เป็นเชือกมัด จะไม่หลุดง่ายเวลาเหยียบหิน ก้อนกลมๆก้อนกลมๆก็แนะนำให้ใส่รองเท้าที่ทะมัดทะแมง เส้นทางไปยังแหลมกระทิง เราจะเหยียบ หิน ลักษณะกลมๆแบบนี้ เป็น หลายพันลูก แนะนำว่าการแต่งตัวต้องทะมัดทะแมงหน่อย น่าจะ อีกไม่ไกลแล้ว แหลมกระทิง ถึงแล้ว แหลมกระทิง ถึงครับ แหลมกระทิง น่าจะอีก ถึงแล้วครับ แหลมกระทิง แหลมกระทิง แหลม ที่เป็นทุ่งหญ้า ตอนนี้ เวลา 10 โมง 10 โมง 10 โมง 50 นาทีวันนี้ก็ อากาศก็พอใช้ได้ ยังไม่ได้ร้อนมาก ไม่ได้ ตอนเย็นๆก็ มันจะมีพระอาทิตย์ตกด้วยก็จะมีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เรามา ตอน 10 โมง ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมง 50 นาทีบรรยากาศก็ไม่ได้เลวร้ายมากก็แดดก็ไม่ได้ร้อนมาก ก็แดดก็พอทนได้ เดี๋ยว ไปดูจุดอื่นๆ ตรงนี้ ธงสายลุยนอน เต็นท์โปรดสมัครที่แหลม กระทิง เลือกตั้งนะครับ นี้ ธงสาย ลุยนอนเต็นท์ โปรด สมัครที่แหลมกระทิง แหลมกระทิง ขึ้นไปได้ ตรงนู้นเลยครับบนยอดนู้นขึ้นไปได้ แหลมกระทิง ขากลับแล้วครับ แหลมกระทิง เส้นนี้ เดินถึง ผาหินดำได้ แต่ว่า ผมเดินไม่ถึง หมดแรงซะก่อน
ได้ครับพี่วันนี้จะวิวเด็ดสุด
อืม
ครับมาเรามาถ่ายตรงนี้กันดีกว่ามาไหนๆก็ยังว่างอยู่พอดีเดี๋ยวพอมีลูกค้ามาแล้วมันแค่มันจะไม่ว่างพี่
อืม ครับ
ครับผม
ที่นี่มัน
นี่เลย
รองรับ กี่คนได้
ก็สูงสุดที่เคยรับมาก็13เต็นท์ครับ13 เต็นท์ก็ประมาณเกือบ30คนครับ
13 เต็นท์ อ๋อ
ครับ
ครับ
ก็จะเป็นเหมามาก็คือตอนนั้นก็คือเต็มทุกลานเลยมันขึ้นอยู่กับขนาดเต็นท์ด้วยพี่บางคนถ้าเกิดเต็นท์แบบ4x4อะไรอย่างงี้ก็ได้น้อยลง
ครับ ครับ
ถ้าเต็นท์2คนนะสบาย20เต็นท์ผมว่าก็ยังไหว
คืนนี้มีประมาณ10คนถึงไหม
คืนนี้ถ้าลูกค้าชุดเนี้ยเข้ามา3เต็นท์น่าจะประมาณ6คนกับพี่2คนก็8คนครับประมาณ
8คน
ครับผม
ก็คือที่นี่ก็ ใช้ห้องน้ำตรงนู้น
ห้องน้ำสองห้องครับ
อาบน้ำได้
ได้ครับห้องน้ำห้องอาบน้ำมีน้ำตลอด
อ๋อ
มีไฟฟ้าให้ปลั๊กพ่วงมีปลั๊กพ่วงสองจุดพี่สามารถพ่วงปลั๊กมาถึงเต็นท์ได้เลยใช้ได้ตลอดทั้งคืนครับ
ก็คือส่วนอาหารทำกันเอง
ใช่ครับก่อกองไฟครับผมก่อกองไฟได้เลยก่อกองไฟเล็กๆหน้าเต็นท์ตามที่ลานดินที่เราก่อได้หมดเลยแต่อย่าเผาต้นยางผมก็พอ
เป็นขายแตงมัน อืม คือ
<laughs> ของผมเนี่ยจะถึงแค่รั้วกำแพงกั้นรอบๆเนี่ยสองไร่ประมาณ2 ไร่เนื้อที่ประมาณ 2 ไร่ครับ
อ๋อ
เป็นต้นยางทั้งหมดเลยประมาณ200 ต้น
อืมเปิดได้ปีหนึ่งได้ยัง
ครับผม ยังไม่ถึงเลยครับประมาณสัก6 เดือนได้อะถ้าสูงสุดแต่ว่าช่วงหน้าฝนก็ปิดไปพักหนึ่งเหมือนกันครับ
ที่ ครับ
ครับอันนี้จะเป็นโรงแรมเมอริเดียน
ยังเปิดบริการอยู่ไหม
เปิดครับเปิดบริการทุกวันครับเนี่ยหาดตรงนี้ก็ชื่อว่าหาดเมอริเดียนถ้าวิวของเรานะจริงๆแล้วไม่ใช่หาดป่าตองนะเป็นหาดเมอริเดียนหาดกะตะกะลนตรงนั้นนะเขาเรียกว่าเกาะปูเนี่ยเกาะที่เราเห็นกันอยู่ตรงนั้นครับ
ครับ อืม เกาะเล็กๆนั่นนะ
เกาะเล็กๆนั่นเขาเรียกเกาะปูครับผม
อ่า
ก็จะเวลากลางคืนเนี่ยถนนตรงนี้ก็จะเปิดไฟเป็นเส้นยาวไปเลย
ก็คือ รับนักท่องเที่ยวเต็มที่ก็13เต็นท์
ครับได้ประมาณ13 ถึง 15ครับ13 ถึง 15 ครับแล้วแต่ขนาดด้วยมันต้องแล้วแต่ขนาดเต็นท์ด้วยครับ
13 ถึง 15 13 ถึง 15เต็นท์ เปิด ยังไม่ถึงปีใช่ไหม
ครับยังไม่ถึงปีครับ
เออ
ก็เราเน้นเขาเรียกว่าส่วนตัวมากกว่าก็ลานใครลานมันเลยก็คือว่าจะไม่ได้ว่าเป็นพื้นที่ยาวต่อกันอย่างนี้ก็คือสมมุติถ้าพี่อยู่ลานนู้นใช่ไหมก็จำกัดกันมันจะไม่ก็เรียกว่าจะไม่รบกวนกันมาก
อ่า ใช่ ครับ ครับ
เพราะว่าเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนู้นก็ส่วนใหญ่ก็ลานใครลานมันเลยผมไม่เอาลูกค้าคนนู้นมารวมกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่นึกออกไหม
ครับ
ก็จะโอเคถ้าเกิดลานตรงนี้มีลูกค้าแค่หนึ่งเต็นท์แล้วใช่ไหม
ครับ
ผมก็จะไม่เพิ่มอีกแล้วต่อให้ทุกลานมันเต็ม
อืม คือพยายามให้เป็นทีมใครทีมมันใช่ไหม
ลานนี้นะ อ่า ใช่ครับเป็นเขาเรียกว่า
ส่วนตัว
เราส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัวก็คือแต่ละลานหนึ่งลานเนี่ย
อืม คือตรงนี้ก็เป็นทีมของมันเลย6 คน
ถูกต้องครับผม
อ๋อโอเค
อ่าเดี๋ยวเขาอาจจะทำป้งย่างกันตรงนั้นก็ได้ครับผมตั้งเตาตั้งอะไรกัน
ตรงนู้นก็อีกทีมหนึ่งิ อืม อืม
ครับ นี่ข้างบนนี้ขึ้นไปอีกประมาณ1 กิโลจะมีหาดส่วนแบบหาดที่สวยๆไม่ขึ้นไปนิดเดียวนิดเดียวเลยแค่ประมาณไม่ถึงกิโลก็จะมีหาดที่ชื่อว่าหาดฟรีดอมต้องมันขึ้นไปแล้วใช่ครับมันต้องเดินลงไปมันต้องเดินลงไปที่หาด
ขึ้นแล้วก็ลงหรือเปล่า ขึ้นแล้วขึ้นแล้วลงใช่ไหม
ใช่ครับผมเป็นหาดที่เขาเรียกว่าหาดค่อนข้างจะธรรมชาติล้วนๆ ก็เป็นหาดยังทรายยังขาวยังสวย
อืม
ถ้าในเพจผมจะทำไว้บ้างว่ารอบรอบข้างเนี่ยจะมีหาดอะไรที่แบบน่าเที่ยวบ้าง
ทำแผนที่ใช่ไหม
ทำ ทำแผนที่ทำแผนที่ก็คือเผื่อลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัดใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ
อยากจะไปเที่ยวหาดแบบให้ครบในป่าตองในภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็จะทำเอาไว้เหมือนกันแต่ว่ามันเริ่มมันอยู่ล่างๆแล้วเดี๋ยวผมก็จะโพสต์ลงไปใหม่
อื ม อืม
ครับ หาดเยอะครับที่นี่ถ้าเกิดแบบมาได้สัก2 วันอะไรเงี้ยเราไปเที่ยวหาดตอนกลางวันกลับมาอาบน้ำก็มีลูกค้าแบบนั้นทำกันก็เยอะที่เขาไปพาลูกพาครอบครัวมา
อืม ครับ
ครับผม
สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ใบยางแคมปิ้ง ซึ่งอยู่เหนือโรงแรมเมอริเดียมข้างล่าง ตอนนี้เวลา 7:10 น.
คนพาแมวและสุนัขเดินเล่น แต่คุณเคยเห็นคนแต่งงานเพนกวินเดินเล่นหรือยัง ป๊อปเคยนอนกับนกเพนกวิน6ตัวทุกวัน นอนด้วยกัน กินด้วยกัน ออกกำลังกายกับเพนกวิน เพื่อให้นกเพนกวินปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อม แม้หิมะตกหนัก ป๊อปก็ยังต้องเปิดหน้าต่าง ปล่อยให้อุณหภูมิในร่มลดลงถึง 10 องศาให้นกเพนกวินอยู่อย่างสบาย เขายังพาพวกเขาไปเล่นฟุตบอลกับเด็กๆอีกด้วย แม้ว่า
อาชาซาคีรี
257 ล้าน แฟนคลับเกาหลีครับเทรถไฟฟ้าคือเขาหมั่นไส้ BTS เพราะว่า ลงมาถูกๆเลยหลายบาทนะหายหายหลายบาทนะ เนี่ยสร้างปีแปลอะไรไม่เคยสำเร็จหรอกแค่มึง และเหตุผลที่ผม
ใบยางแคมปิ้งถ้าจะ มาทางเส้นทางกะตะกะรนก็ ขับผ่าน กะตะกะรนแล้วก็ ผ่านโรงแรมเลอเมริเดียนแล้วก็จะมีทางขึ้นเขา ไปยัง หาดฟรีดอมซึ่งเป็นหาดที่ฝรั่งชอบไป ก็ พอมาขับผ่านโรงแรมเลอเมริเดียนก็จะมีทางแยกขึ้นเขาก็ขับ ขึ้นมาประมาณสัก300 เมตรก็จะถึง ใบยางแคมปิ้งมันจะมีป้ายบอกข้างหน้าฝั่งนี้ ใบยางแคมปิ้งอยู่ในพื้นที่ เขาป่าตองอำเภอ กะทู้จังหวัดภูเก็ต เมื่อคืนก็นอนหลับสบายลมพัดเย็นสบายถือว่า บรรยากาศดีทีเดียวฝนก็ไม่มีตก มีลมแรง ให้ได้ฟังเสียงกิ่งไม้เสียงลม ใบยางแคมปิ้ง มีพื้นที่ กางเต็นท์ไม่มาก รับคนได้ไม่มาก เป็นลักษณะ private รับเต็นท์ได้ประมาณสัก8 ถึง 13 เต็นท์ ก็ถ้าคนมาสักประมาณ 20-30 คนกำลังเหมาะ ถ้า 50 คนนี่ถือว่าเต็มแล้ว ถือว่าแน่นแล้ว เพราะว่ามันมีพื้นที่ไม่มาก ก็ใบยางแคมปิ้งก็ ถ้าใครมาภูเก็ตเบื่อโรงแรม เบื่อชายหาดเบื่อ ผู้คนมากมาย แต่ว่าตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีฝรั่ง เพราะว่ายังอยู่ในช่วงโควิด ก็แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนบรรยากาศนอนบนภูเขานอนแคมปิ้งก็มาได้ มีความเป็นส่วนตัว อากาศดีร่มรื่น ก็
Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that I am on, I gotta stay here for some time.
สรุปทริปภูเก็ตในครั้งนี้คือ ผมเดินทางจากยะลาไปหาดใหญ่ในช่วงเย็นๆ และต่อรถจากหาดใหญ่ไปภูเก็ตในช่วงค่ำๆ เช้าวันใหม่ก็ถึงบขส.ภูเก็ต พอสายๆเพื่อนมารับไปเที่ยวแหลม กระทิง
Time has gone and I grew up, but somehow made it through without
พอเที่ยงๆเดินลงจาก แหลมกระทิง ไปใบยางแคมปิ้ง
losing sight.
สิ่งที่ประทับใจในทริปนี้คือ
And I still wonder where you are
ผมชอบแหลม กระทิง
and if you found a way out
เพราะมัน เหมือนทุ่งหญ้าและหน้าผาในที่ที่เดียวกัน
from the dark.
มุมถ่ายรูปก็มีเยอะ นักท่องเที่ยวก็มี
The stories I've been told,
น้อยทำให้ถ่ายรูปสนุก
they never seem to leave my mind.
ส่วนที่ใบยางแคมปิ้ง ผมประทับใจความร่มรื่นของพื้นที่การ
On this road that I am on,
เต็นท์ เพราะมีต้นไม้ใหญ่
gotta stay here for some time.
กรอง แสงแดดเอาไว้ และที่สำคัญ เวลาแสงแดดส่องลงมา ลอดผ่านช่องต้นไม้ ทำให้ดูสวยงาม ถ่ายรูปไม่มีเบื่อเลยครับ
And they go.
สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆคนมากที่เข้ามาดูจนจบ พบกันใหม่ทริปหน้า ขอบคุณครับ
Wonder where you are. Ooh.
If you found a way out, come seek me out.